ต่อกันที่สำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครนะครับได้มีการประสานกทพ.ตีเส้นทางข้ามบริเวณใต้ทางด่วนเพลินจิตนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยนายประพาส เหลืองศิรินภาผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครกล่าวถึงกรณีทางสื่อออนไลน์ได้มีการโพสต์ข้อความรูปภาพด้วยนะฮะในการระบุว่าบริเวณใต้ทางด่วนเพลินจิตเคยมีทางม้าลายแต่ขณะนี้สีนั้นซีดจนจางแล้วก็เลือนหายไปหมดแล้วนะครับว่าทางสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่บริเวณพื้นที่ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษสุขุมวิทเพลินจิตนะครับก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับโดยกทพ.ได้มีการปรับปรุงผิวจราจรและขยายทางเข้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษและยังไม่ได้มีการตีเส้นการจราจรในพื้นที่กลับคืนสภาพเดิมอีกทั้งมีประชาชนจำนวนมากที่ใช้พื้นที่ดังกล่าวนะครับในการสัญจรในการเดินทางสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครจึงได้ประสานทางกทพ.เพื่อพิจารณาเร่งรัดในการดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการใช้เส้นทางในการสัญจรต่อไปนะครับ